สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะคะ ตัวปลาแห้งเนี่ยจะมีรสชาติหวานๆเค็มๆทานเข้ากันได้ดีกับข้าวเหนียวมูน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งนะคะ ก็จะมีปลาช่อนแห้งที่ย่างแล้ว หอมเจียว น้ำตาลทราย น้ำมันพืช และส่วนผสมของน้ำกะทิสำหรับราดนะคะ ก็จะมีกะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่น และแป้งข้าวเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะมาโขลกตัวปลากันก่อนนะคะ ปลาอันนี้ปอใช้เป็นปลาช่อนแห้งนะคะ ซึ่งอันนี้เอาไปย่างแล้วนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะใช้วิธีการทอดก็ได้นะคะ ก็ ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ เราคอยดูนะคะ ถ้าเกิดปลามีก้างหรือว่าถ้าเกิดเอาไปย่างแบบที่ไม่แห้งมากเนี่ยเขาจะก้างเขาจะไม่กรอบขนาดนี้นะคะ ก็ให้เอาก้างออกด้วยนะคะ ส่วนอันนี้มันกรอบมากก็เลยใส่ไปได้โขลกไปด้วยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งละเอียดขึ้นฟูนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ขั้นตอนการทำหน้าปลาแห้งนะคะ หลังจากที่เราโขลกเนื้อปลาแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อปลาหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อฟูๆนิดนึงนะคะ หลังจากนี้เราจะมาผัดกันนะคะ ก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย จากนั้นนะคะ ใส่ตัวปลาแห้งของเราลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการผัดเพราะว่าตัวปลาเนี่ยเขาละเอียดแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงอาจจะทำให้ไหม้ได้นะคะ พอผัดนะคะ เนื้อปลาเนี่ยจะมีลักษณะที่กรอบขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ โอเค พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวหอมนะคะ หัวหอมเจียวที่เราเจียวเอาไว้แล้ว ให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำตาลทรายค่ะ เนื้อปลานะคะ ให้ลองชิมรสดูก่อน ถ้าเนื้อปลาที่มีรสเค็มแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมเกลือ อย่างของปอเนี่ยมีรสเค็มแล้ว ปอก็จะไม่เติมเกลือ แต่ถ้าใครที่เนื้อปลามีรสจืดเนี่ยให้เติมเกลือป่นลงไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เราผัดให้เข้ากันแล้วเราก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำกะทิราดกันค่ะ หลังจากที่ผัดหน้าปลาแห้งนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำกะทิสำหรับราดกันนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปในหม้อเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้ละลายก่อน ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือป่นค่ะ เดี๋ยวนะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ทีนี้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำกะทินะคะ พอแป้งละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดไฟ เราใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ คอยคนไปเรื่อยๆ ให้น้ำกะทิเนี่ยมีความข้นเหนียวมากขึ้น การที่เราละลายแป้งก่อนที่จะเปิดไฟเนี่ย เพื่อที่ว่าแป้งเนี่ยจะได้ไม่จับเป็นก้อนนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกับกะทิไปเลย เดี๋ยวเราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งตัวน้ำกะทิข้นขึ้น เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ พอกะทิได้ที่นะคะ ก็จะมีลักษณะข้นหนืดแบบนี้นะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาจัดเสิร์ฟกัน วันนี้เราจะจัดเสิร์ฟโดยการห่อใบตองนะคะ ก็นำข้าวเหนียวมูนค่ะ ที่เราทำเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป สักนิดนึง โอเค จากนั้นนะคะ ตักน้ำกะทิค่ะ ที่เราทำเอาไว้แล้วเหมือนกัน ราดลงไปเลย แล้วก็หน้าปลาแห้งค่ะ ใส่ด้านบน โอเค จากนั้นก็จะมาห่อกันเลยนะคะ พับด้านข้างเข้ามาค่ะ แล้วก็ พับตรงนี้ขึ้นมา สองข้าง เรียบร้อย จากนั้นก็กลัดด้วยไม้กลัดนะคะ โอเค เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิม เราใช้ใบตองสองใบนะคะ มีอีกใบหนึ่งวางด้านบน เพื่อที่ว่าจะได้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ข้าวเหนียวมูนของเราใส่ลงไป จากนั้นก็ราดด้วยน้ำกะทิ แล้วก็หน้าปลาแห้ง แล้วก็ห่อโดยพับด้านข้างเข้ามาก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้กลัด กลัดเอาไว้ไม่ให้หลุด โอเค เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวข้าวเหนียวมูนหน้าปลาแห้งของเรา ตัวปลาแห้งเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ก็ถ้าทานไม่หมดเนี่ยก็เก็บใส่กล่องเก็บเข้าตู้เย็นเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้กับเมนูอื่นๆได้ด้วย อย่างเช่นแตงโมหน้าปลาแห้งอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ส่วนข้าวเหนียวมูนเราก็มีทำไว้แล้วเหมือนกันในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ